ฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนั่นไงนั่นไง
จะตีสุดท้ายอะไอ้ตีรถอะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
มันมามันมามันมามัน
อุ้ยสาย
นิ่งไว้นิ่งไว้นิ่งไว้ ยังมองไม่เห็นเพื่อนนิ่งไว้นิ่งไว้
อู้สาย
อยู่เนี่ยนิ่ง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 
โอ้งูตัวนี้จะโดนหนึ่งสี่หนึ่งสี่ มาแล้วตัวนี้
มองไม่เห็นมันมองไม่เห็นเพื่อนนิ่งไว้นิ่งไว้นิ่งไว้
กูต้องนิ่งไว้แล้ว
ของยิง
เอาไหมเนี่ย
อย่า เลย ซ้ำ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  ตายตายตาย มองไม่เห็นมันมองไม่เห็นมันมองไม่เห็น มองไม่เห็นมันมองไม่เห็น
จะบอกนะว่าตลกว่ะ
หมดแล้วเพื่อน หมดแล้วหมดแล้วเพื่อน ซ้ำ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 
อีกตัวหนึ่ง
มันมีอีกไหมเพื่อน
ไปอีกซ้ายมือซ้ายมือ แปดแล้ว ลุ้นงูตัวนี้ทำไมไม่มีใครเห็นวะเนี่ยมันต้องใส่ชุดพักเลยละ
ไม่อะ ตัวที่เพื่อนยิง น็อกไปแล้ว
จังหวะนี้
ผมไปตัวที่เพื่อนยิงน็อกไว้แหละ
โอ้โหโดนไฟลวกเลยงูตัวนี้ งูตัวนี้ตายคามาไฟ เป็นยังไงงูตัวนี้โดนไฟลวก
ไม่นะตัวนี้มันน็อกไปแล้วไม่ใช่เหรอมันมีที่ชุบตัวเอง
ไม่ ไม่รู้เหมือนกัน ตลกว่ะ
เออเพื่อน ไม่เพื่อนไม่ได้ไปซ้ำมันนะ
เออไม่ได้ซ้ำมันน่าจะมีชุบตัวเองอ่ะ ตลก